ค่ะอาจารย์ท่านอาจารย์ดำสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะบุ้งก็ในฐานะตัวแทนของผู้จัดแข่งนะคะงาน Yougee Haircolor Contest สองพันยี่สิบหก
ครับ
นะคะ
ครับ
ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาวันที่สี่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะก็มาอยากจะมาสัมภาษณ์อาจารย์อดัมนะคะเพราะว่าในตำแหน่งของอาจารย์อดัมก็คือเป็นประธานกรรมการตัดสินงานแข่งขันครั้งนี้นะคะว่ากติกาการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างเราจะรับสมัครกันยังไงนะคะการคัดเลือกเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้บุ้งจะขออ่าขอเป็นตัวแทนนะคะบุ้งจะขอเป็นตัวแทนในฐานะที่ถ้าสมมุติว่าบุ้งอยากจะลงแข่งขันในครั้งนี้แล้วบุ้งอยากรู้อะไรบ้าง
ครับครับ โอเคได้ได้ ครับครับ
นะคะ ก็จะรบกวนให้อาจารย์อดัมเป็นผู้ไขข้อข้องใจนะคะสำหรับผู้ที่อยากลงเข้าแข่งขันในงานนี้นะคะ ค่ะ
ครับ
อ่าขออนุญาตให้ท่านอาจารย์อดัมแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมนะครับ ก็ ในฐานะประธาน การแข่งขันเนาะ การแข่งขันประเภทผมบ๊อบ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมบ๊อบนะฮะ ประเภทผมบ๊อบที่เรา กำหนดกติกาไว้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็มีสามรูปแบบด้วยกันที่เรา
ค่ะสามรูปแบบที่เลือกไว้นะคะ
ที่เราเลือกไว้นะที่ว่า ประเภทว่าจะต้องทำสียังไงอะไรยังไงให้ตรงกันนะฮะ
ใช่
เพราะว่าผู้ที่จะเข้ามา
ค่ะ สมัครแข่งขัน
แข่งขันเนี่ยสมัครแข่งขันเนี่ยจะได้กระจ่างในเรื่องกติกาเนาะ
ค่ะ
ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากคือกติกาของเราเนี่ยเป็นผมบ๊อบ
ใช่ค่ะ
เราจะกำหนดว่าให้ ให้เลยบ่าขึ้นไป
เลยบ่าขึ้นลายบ่าเลยบ่าขึ้นไปค่ะ
เลยบ่าขึ้นไป อ่าเลยบ่าที่มาตัดจากบ่าแต่จะไม่เอา
ค่ะ
นะเราเอาเลยบ่าขึ้นไปคุณจะตัดในรูปแบบเป็นบ๊อบเท บ๊อบอ่าเสมอ ไม่ได้เสมอตรงเป๊ะอย่างนี้นะอาจจะมีอ่า
เป็นเทลงมา
อ่านิดหน่อยที่มันเป็นอ่าอะไรอ่ะที่เดินถนนได้อ่ะ
ค่ะ เดินถนนได้
อ่าเป็น commercial เนาะ อ่า commercial บ๊อบแต่ว่าเราจะเน้นถึงเรื่องรูปทรง
Commercial Bob ค่ะ
ความคมชัด
ค่ะ ความคมชัดของทรงคือลายเส้นใช่ไหมคะ
ของทรง ของทรง ลายเส้นกรอบผม
อ๋อกรอบทรงที่ชัดเจน
อ่ากรอบของทรงที่ชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็ เราจะมีกติกาว่าการทำสี
ค่ะ
สามสีไม่เกิน
ไม่เกินสามสีไม่เกินสามสี
ไม่เกินสามสี ไม่เกินสามสีรวมสีพื้นแล้วนะ
ค่ะ รวมสีพื้นแล้วค่ะ
แล้วจะกำหนดอีกอย่างหนึ่งคือให้สีนอกเหนือจากสีพื้นเนี่ยไม่เกินสามสิบเออเอ่อไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยกันแล้วกัน
เอาประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่า
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว
นอกเหนือจากพื้นอ่าจ้ะจ้ะ
ค่ะบุ้งขอถามเลยในฐานะถ้าบุ้งอยากลงแข่ง
อ่า อ่า
ไม่เกินสามสีรวมสีพื้นถ้าสมมุติว่าทำแค่สีเดียว
อ่า ฮะ
ได้
ได้เพราะว่ามันเป็น มันต้องอยู่ในสามสีนี่แหละ
มันต้องอยู่ในสามสีหนึ่งสีสองสีสามสีรวมสีพื้นหรือคุณจะมีสีพื้นสีเดียว
ฮะ ใช่ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะก็ได้
ก็ได้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคะแนนสีเราไม่ได้นับว่าคุณจะต้องทำมากสีคือสองสีสามสีจะได้คะแนนมากกว่าหนึ่งสีถูกไหมคะ
ได้อ่า อ่า ใช่ ใช่ ใช่ใช่ฮะ
โอเค
นะ
ก็ถ้าคะแนนสีนะคะก็เป็นไปตามนี้นะคะคือ
อ่าฮะ
หนึ่งสีสองสีได้นะคะ
ไม่เกินสามสี
ไม่เกินสามสีคำว่าไม่เกินสามสีขอชัดเจนเลยนะคะว่า
อ่า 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 ฮะ
ไม่เกินสามสีหนึ่งได้สองได้
ฮะ
นะคะหนึ่งได้สองได้นะคะโอเค
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้างั้นเรื่องสีบุ้งว่าเคลียร์
อ่า อ่าฮะ
นะคะ ค่ะ แล้วการรับสมัครล่ะคะ
การรับสมัครต้องของเพจเอ่อทางเพจของ Yougee เท่านั้น
แอดอ๋อไลน์แอด
ทางทางอะไรไลน์เพจไลน์อะไรของ
ไลน์แอดของ
ไลน์
Yougee เท่านั้น
เออไลน์แอดของ Yougee เท่านั้นเออนะเพราะสมัครได้ทางนั้นเลย
ค่ะ ก็ ค่ะ สมัครได้ทางนั้นนะคะ
ครับครับช่องทางเดียว
ช่องทางเดียวนะคะ
ห้าห้าช่องทางเดียว
ค่าสมัคร
ค่าสมัครเหรอ
อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ใช่
แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เออแล้วเรามี
ค่ะ
เรามี
มีของให้ด้วย
ของให้ด้วยอ่า
ใช่ค่ะโอเค ถ้างั้นตรงนี้เดี๋ยวบุ้งขอชี้แจงนะคะในแปดร้อยเก้าสิบ
นะ อ่าโอเค
บาทนะคะ เราจะได้สีสามกล่อง
อ่า อ่า
นะคะได้ผงฟอก
อ่าฮะ
หนึ่งกล่อง
ครับ
นะคะไฮโดรเจนหนึ่งขวดใหญ่
อ่า ครับ
ทรีทเมนต์หนึ่งกระปุก
ฮะ
นะคะ
อ่าฮะ
ซึ่งมูลค่าตรงนี้เกิน แปดร้อยเก้าสิบ บาท
แน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าดู
ค่ะ
จากค่าสมัครแล้วอ่าอืม
อ่า นะคะจากค่าสมัครแล้วกำไรแน่นอนก็สำหรับตรงนี้นะคะ
อ่า
บุ้งอยากรู้อีก อยากรู้อีกในฐานะที่ อ่าบุ้งอยากลงแข่งและ
แต่ อ่า
บุ้งอยากรู้ความ ความศักดิ์สิทธิ์ของคนที่จะมา ตัดสิน
ครับ
เนี่ยอย่างรอบแรกในรอบคัดเลือกเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ว่าการตัดสินของคณะกรรมการเนี่ย
ครับ
ตัดสินยังไง แล้วจะทำยังไงให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ย เชื่อใจ
มีความมั่นใจเชื่อใจอ่าโอเค
มีความมั่นใจใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ผมก็มีมีแนวคิดของตัวเองอยู่แล้วนะว่าเราทำงานเนี้ยต้องการความบริสุทธิ์เนาะมินั้นวิธีการทำงานของเราเราจะปิด เรายังไม่เปิดเผยกรรมการทั้งสิ้นนะฮะเราจะดูจากเราตัวผมเองผมก็ไม่รู้ว่าคือใคร
ค่ะ
ท่านสมัครมาทางทางทาง
ทาง ยูจีใช่ไหมคะค่ะ
ยูจี แล้ว ยูจี เนี่ยส่งรูปมาให้เราเป็นหมายเพียงหมายเลขกับรูปส่งผมเท่านั้นเอง
อ่าแต่ก็คือหมายเลขของคนที่เข้าสมัครแล้วก็รูปที่เขาส่งมาให้เราคัดเลือก
ห้าห้า ห้า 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 ห้า
เป็นรูปใครหลานใครกรรมการไม่ทราบแน่นอนอ๋อ
ไม่รู้ ไม่รู้ตัวผมเองผมก็ไม่รู้เพราะว่าเราจะใช้วิธีการทำงานแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไร ปิดกั้นหมดเลยทั้งคณะกรรมการ
อืมค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเราต้องการความบริสุทธิ์การการทำงานที่ยุติธรรม
โปร่งใสที่สุด
โปร่งใส
ค่ะ
เชื่อมั่น ว่าน่าจะเป็นไปตามแนวที่เราคิดเนาะเรา
อ๋อค่ะ
เราหวังว่าการสมัครเข้ามาแต่ละคนเนี่ยส่งภาพมาเนี่ยเราจะมีลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามหมายเลข
ตามหมายเลขที่ส่งเข้ามา
ตามหมายเลขเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมีคณะกรรมการเนี่ยผู้ทรงคุณวุฒิที่ผมเลือกมาเนี่ยผมมั่นใจว่า
ค่ะ
เขาก็ไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือใคร
มันคือใคร
อ่า
ส่งแต่ผลงานเข้ามา
อ่าส่งผลงานเข้ามาคัดเลือกอ่า
อันไหนสวย ก็จะดึงขึ้นมาถูกไหมคะอ๋อค่ะค่ะ
ครับ อ่า แล้วเราก็จะหลังจากคัดเลือกแล้วเนาะเหลือ เอ่อนู่นเลย อ่ายี่สิบคนสุดท้าย
ค่ะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละหลังจากนั้นเราก็จะ ใกล้ๆแล้วเรามีการเปิดตัวกรรมการ
อ๋อหลังจากรอบคัดเลือกรอบแรกเสร็จนะคะเราจะเอาประมาณยี่สิบท่านใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอันนี้นะคะก็คือสิ่งที่นะคะคืออยากสร้างความมั่นใจให้นะคะว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยอย่างตัวบุ้งเองถ้าบุ้งจะลงเนี่ย
ครับ
เราก็อยากทราบรายละเอียดเนาะว่า
ครับครับ
มันอะไรยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่พาดพิงใครนะคะแต่ว่าเอาเป็นเวทีนี้แล้วกันค่ะขอให้มั่นใจได้เลยนะคะว่าเราไม่มีนอกไม่มีในลูกท่านหลานเธอลูกใครก็ไม่ทราบค่ะ
นะ อ่า ครับ ครับ ท่านภูมิใจได้เลยเพราะว่าถ้าท่านมีโอกาสได้รางวัลนี้ไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่
ค่ะ
เป็นเกียรติยศของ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  ของการแข่งขันบ๊อบ
ของการของความเป็นช่าง
เป็นช่างครับ
ใช่ไหมคะ อ๋อแล้วก็
ผมมั่นใจอ่า
รางวัลนี้นี่เป็นรางวัลถ้วยเกียรติยศที่แข่งที่อ่า
อืม เซ็นทรัลลาดพร้าว
เซ็นทรัลลาดพร้าวอ๋อในงาน
งาน Hair and Beauty
Hair and Beauty อ๋อค่ะงานนี้จะอยู่ในงานของเอ่องาน
ใช่
Hair and Beauty นะคะซึ่งเป็นงานของพี่เป้ง
ครับ อาฮาพี่เป้งอ่า
ค่ะทุกคนจะรู้อยู่แล้วนะว่างานนี้น่าจะเป็นงาน
รู้แล้วว่า
The Best งาน
อ่าใช่ใช่
Number One ของ ของประเทศ
ครับ
นะคะ
ผมต้องการภาพลักษณ์นะนี่พูดกันแบบตรงๆเลยว่าการแข่งขันในครั้งเนี้ยเราต้องการความพร้อมของช่าง
ค่ะ ค่ะ
ออกมาจริงๆวิธีการคิดของช่าง
ค่ะ
การ create ของช่าง
อ่าใช่ค่ะ
คุณสามารถใส่ได้เต็มเลย เสื้อผ้าหน้าผมคุณใส่ไปในในรูปแบบของแนวคิด
การ create นี่ก็คือแรงบันดาลใจถูกไหมคะค่ะแรงบันดาลใจ
ใช่แรงบันดาลใจของท่านเลยท่านจะคิดอะไรมาก็ได้ที่ท่านคิดว่าเราเขาเรียกว่าเป็นเป็นการทำงานที่ที่สอดคล้องกันนะ
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมไปทางเดียวกัน
บุคลิกหน้าตาของนางแบบ
ใช่ใช่
อ่าค่ะ
ความเลิศหรูสิ่งนี้ผมคาดหวังว่าทุกคนทำได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ได้ยากและมันเป็นงานที่เหมาะกับรางวัล
อ่าถ้างั้นขออีกหนึ่งคำถามค่ะขออีกหนึ่งคำถามนะคะก็คืออ่ะรอบแรกใช่ไหมคะ
อ่า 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 อืมฮึ จ้ะ
รอบแรกส่งมาแล้วค่ะทั้ง
จ้ะ
ภาพนะคะทั้งภาพทั้งวิดีโอทั้งแรงบันดาลใจโอเคค่ะคุณเข้ารอบคัดเลือกมาแล้วยี่สิบท่าน
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอไปถึงรอบจริง
ฮะ
คนที่ได้รับคัดเลือก ยี่สิบ ท่านเนี่ยค่ะจำเป็นหรือไม่คะว่าจะต้องใช้แรงบันดาลใจอันเดิม
อ่า
สีอันเดิม นางแบบท่านเดิม หรือว่าทรงผมแบบเดิม จำเป็นไหมคะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าแต่ว่าผมยังคงความเป็นบ๊อบไงยังคงความเป็นเป็นเป็นลุค
เป็นบ๊อบสามแบบที่เรากำหนด
สามแบบที่เรากำหนด
อ่าค่ะ เป็นสามแบบที่เรากำหนด
เราจะไม่ไม่หนีจากตรงนี้นะแต่เรื่องการ
ค่ะ สามแบบนี้แน่นอน
ใช่แน่นอนแต่เรื่องสีอาจจะมีการเอ่อ
ค่ะ
create ได้สวยกว่าเดิม
เพราะว่าเปลี่ยนแรงบันดาลใจไปแล้ว
อ่าเปลี่ยนแรงบันดาลใจฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหมมันเกิดมีความรู้สึกความคิดสร้างสรรค์ที่ทำแล้วมันสอดคล้องกันแต่ท่านต้องตอบได้ว่าท่านคิดกับงานนี้
แรงบันดาลใจอันนี้คืออะไรค่ะนะคะ
อะไร อ่าฮะใช่
อ๋อนี่แหละค่ะ คำว่า
อ่า
hair stylist ใช่ไหมคะอาจารย์ว่า
ใช่ใช่
แรงบันดาลใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียว
ครับ
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอารมณ์อากาศ
ใช่ ครับ ใช
อะไรประมาณนี้
่ใช่
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงนะไม่ใช่เฉพาะนางแบบนายแบบนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะนางแบบนายแบบเออเออเออนางแบบนะ
ค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันเนี่ย
ตัวผู้เข้าแข่งขัน
เป็นส่วนหนึ่งด้วย
matching
matching ในการทำงานที่แบบรูปแบบของเฮ้ย
อ๋อ รูปแบบที่คุณ create นางแบบมาแบบนี้นะคะ
ใช่ ถ้า ครับ
คนคนแข่งนะคะ ผู้เข้าแข่งขันคุณก็จะต้องไปในแนวทางเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ อ่า อ่า ไปในทางเดียวกัน
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไปนู่นแล้ว
แต่
แต่อันนี้ยังขายปลาอยู่เลย
อ่าอ่าใช่
อันนี้ไม่ได้ ถูกไหมคะ โอเคค่ะ
มันจะดูมันจะดูเขาเรียกว่าอะไร ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะคะ matching กันทั้งผู้แข่งนางแบบสไตล์
ใช่ ครับ
โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ อาจารย์อดัมคะ ไม่ทราบว่าเกณฑ์การให้คะแนนค่ะ
ครับเกณฑ์การให้คะแนน
ค่ะเป็นอย่างไรบ้าง ใช่เกณฑ์การให้คะแนนเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับ อ่าอันนี้ผมผมจะชี้แจงนิดนึงนะ
ค่ะ
ผมจะให้คะแนนของสีเนี่ยผมให้ห้าสิบ
ค่ะ อ๋อใช่
คะแนน
ห้าสิบคะแนนเลยนะคะ
ในร้อยคะแนนนะให้ห้าสิบเลยครึ่งหนึ่งเลย
ในหนึ่งร้อยคะแนนโอเคค่ะ ให้ครึ่งหนึ่งเลย
เพราะว่าทำไมผมถึงให้เยอะไหม
ค่ะ
ผมต้องการหนึ่งสีช่องสีที่สวย
ค่ะ
สุขภาพที่ดีมีความเงา
ค่ะ
มีเป็นผมที่เป็นมืออาชีพจริง
สีสวยสมบูรณ์ผมต้องไม่เสีย
ๆใช
โอ่เคค่ะ
ใช่ ส่วนการตัดซอยผมให้สามสิบ
สามสิบคะแนนกรอบทรงค่ะตัดซอยนะคะค่ะ
สามสิบคะแนนอ่ากรอบทรง shape ความทุยนะมีความ balance มี step มีอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเกริ่นๆไหมเนี่ยท่านคิดได้หมดเเพียงแต่ว่า
ค่ะ เข้ารูปหน้าด้วย
เข้ากับรูปหน้าเข้ากับบุคลิกลุคของนางแบบนะให้สามสิบ
ของนางแบบ ค่ะ สามสิบค่ะ
นะ
เหลืออีก ยี่สิบคะแนนค่ะ
อียี่สิบนี้แหละมันเป็นสิ่งที่เราจะ matching กับ ช่างกับ นางแบบต้องเป็น total look ในรูปแบบของ matching กัน
อ๋อแมทชิ่งกันค่ะไปในทางเดียวกันนะคะ
แต่แต่หลักคือนางแบบนะ
ค่ะหลักคือนางแบบ
อ่าใช่คือช่างเนี่ยขอให้มีอะไรที่มันมันไหลไปทางเดียวกัน
ไหลไปทางเดียวกับนางแบบอ๋อค่ะ
เออนะ
เพราะฉะนั้นก็คือ Total Look นี่คือทั้งช่างและนางแบบ
อาจจะ อ่า ครับครับ
กลืนไปด้วยกัน
ใช่
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแยกย่อยว่าสีเนี่ยมันยังไงอะไรไงในคะแนนนั้นน่ะเพราะเรามีการหักคะแนนด้วยแต่คุณทำไม่ตามนั้นเนี่ยเรามีการตัดคะแนนไงไม่ตรงที่นะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเอ้ยบอกเท่านี้คือเท่านี้เราก็มาดูว่างานคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแบ่งย่อยมาอีก อ่า อ๋อ อ๋อ
คร่าวๆ ก็ข้าวคุณมีการลดหลั่นได้เราก็ยังไม่ได้ตายตัวเนาะ
คร่าวๆค่ะ
แต่ว่าเกณฑ์ให้คะแนนอันนี้คือตายตัวอ่า
หลักๆคืออันนี้หลักๆคือแบบนี้นะคะ
หลักๆนะอ่า นะครับก็ติดตามนะครับในช่องทางของ Yougee
Yougee ค่ะ
แล้วก็
Yougee Line at
รวมทั้งอาจารย์อาดัมด้วยนะครับเพราะว่าผมมาตรงนี้ก็ผมหวังว่าคงจะมี
ค่ะ
หลากหลายนะที่มีประสบการณ์เรื่องการแข่งขันมาแล้วลองมาดูว่าอาจารย์อาดัมทำงานนี้เพื่อช่างผมของเราเนี่ย
ค่ะ
ได้มาตรฐานขนาดไหนนะผมมั่นใจว่าครั้งนี้น่าจะจุดกระแสในการ สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่
ให้
นะสร้างความเป็นมาตรฐานผมมองว่าสิ่งเหล่านี้มันมันคือผลงานชิ้นหนึ่งซึ่งรางวัลเกียรติยศเนี่ยมันยิ่งใหญ่มีนั้นขอให้ท่านแสดงความสามารถได้เต็มที่
เราจะภูมิใจ
และมาเจอกัน